ต่อเรื่องที่สองเลยอาตมาเกิดพอไปอยู่วัดแห่งหนึ่งอยู่ทางสกลนคร มีมือหนึ่งหลวงพ่อพระครูนี่ เพิ่นสั่งให้พระในวัดสองรูป ไปกิจนิมนต์บ้านนั่นบ้านนี้แล้วก็ว่าไปดอก เพราะแต่พระในวัดที่อยู่เก่าๆนี่ฮู้จักว่าไปสันเขาบ้านนั่น พากันมั่งไว้บัดที่นี่บ่อยากไป จนว่าพระครูเพิ่นถามว่าเอ้า หลวงพี่อ้วนพาไปเซเบิด มั่งครับว่าซั่นเด้ หลวงพี่อ้วนไปกิจนิมนต์แทนผมนี่เด้อ ครับครับครับ เอออาตมาตอบอ่ะ เพราะว่าอาตมาไปอยู่ใหม่ๆอยู่บ่คันฮู้จัก บาดที่นี่พระครูเพิ่นก็เลยย่างไปเอื้อนพระเองเลย หลวงตาไทย เคาะบันไดพร้อมปุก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  เสียงหลวงตาไทยตอบครับ ไปไปคุมผ้าคุมผ้ากองผ้า ไปกิจนิมนต์แทนผมหน่อยว่าซั่นนี่ว่า โอ้พระครูผมมีอาการไม่ต้องโกหก ท่านนี่ชอบโกหก ผมรู้ว่าท่านอึดอัดใจแต่ไปแทนผมหน่อย ไปแป๊บเดียวว่าซั่นเดียวว่า หลวงตาไทยเพิ่นก็ย่างงัวเงี้ยนี่ไปเอาผ้าจีวรที่พาดอยู่เสา ย่างมาก้อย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 คือยังบ่สบอารมณ์ โยนว่าไปฮอดงาน ก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่ เพิ่นถวายทานเท่านั้นล่ะฮู้เรื่องเลย ข้าพเจ้าขอน้อมถวาย ให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ไล่มาตั้งแต่ สั้นพรหมเลย เทวดาชื่อว่าจังสั้นเทวดาชื่อว่าจังซี่ไล่มาเบิดเลย จนมามาฮอดเท้าจาตูม เบิดจากเทวดาก็มาไล่ใส่ท่านยมพี่บอกยมพี่บันท่านยมมาทูตซื่อนั่นซื่อนี่ไล่มาเบิด เบิดจากยมพี่บันก็ไล่มา ยักษ์ชื่อว่าจังสั้นยักษ์ชื่อว่าจังซี่ ไล่ซื่อยักษ์มาเบิดจากยักษ์ก็มาพญานาค ไล่ซื่อมา เบิดจากพญานาคกะ ภูตผีปีศาจวิญญาณ ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว เบิดจากภูตผีปีศาจกับมาไล่ใส่สัตว์เดรัจฉาน เบิดจากสัตว์เดรัจฉานกับมาไล่ใส่สัตว์ในดิน เออมีหอดแบคที่หลอกแบคทีเรีย ไล่ไปเนาะใส่เวลาบ่ต่ำกว่าสามสิบนาทีในการถวายทาน ถ้าแม่นเจ้าคุณหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่นเป็นนางอยู่หัน เพิ่นก็คือสิว่าซุ่มปึก เรื่องพิธีถอกพิธีก็บ่ต้องหลายปานนั้นดอกโยม แต่ว่าก็เข้าใจอยู่มันเป็นประเพณีของบ้านเขา เขาปฏิบัติสืบต่อกันมาจังซี่ เออก็ต้องยอมรับของเขาไป เอาไปว่าของเขาบ่ได้ดอก <laughs> เจริญพร